ับสวัสดีและสวัสดีพี่น้องเมื่อสม right? okay, ุทรสุขคนมื่อนี้ับมาพมาพอก็น้องสนใจใจพี่น้องพี่น้องมื่อนี้น้องใจจะพาพี่น้องเตะบ้านด้อพี่น้องเตะไก่ต้มนั่นแหละพี่น้องไปด้อพี่น้องไปเปลี่ยนสูตรกอน้อพี่น้องแป๊บโอ้พี่น้องเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วพี่น้องโอ้ดีกับชนะและเตะไก่ต้มนี่เนี่เงอมาห่อไก่ต้มไม่เตะไงแบ่ไม่ อะได้ช้ำบาปพี่น้องแบบเตะแบบนี้พี่น้องเบิร์ดยันช้ำบาปพี่น้องก่อนพี่น้องดองแบบนี้ดองดองนี่คาเตะภายได้ได้ลายกัชนะภายได้ลายกันดองพี่น้องดองแบบแล้วมีด้อพี่น้องดองแบบนี้เด้อแต่พี่น้องปากรองนี่น้องกองพี่น้องมาพี่กองให้น้องกองสบายดีกว่าพี่น้องเตะน้องกองกับเจ้าข้ากล้องได้นี่ยอมมาพี่มาพี่นี่มาพี่ไอ้ยอมถุถุ ไปดีไปดีไปดีเนาะบายบายสาบาทแล้วจ้ะ โอ้30บาทเด้อ <gbinary chord incarcerated> มีน้ำใจกเกเสรลกแหละซ้อมว้าพี่น้องดีกับเป๊กับเ็ทีมพ่อพี่น้องจุงบาทสาไปสาบาทได้เพื่นไปี่ลยน้ำตาลไล้สองบาทเลยน้ำใจจัใจไปกี่บาทเราก็มาเบิ่งน้ำกันเบิขึ้นคือ ไอพี่น้องเข็นยังกอมเข็นยังกอมพี่ึฮกอ่พี่น้องฮาบาทพี่น้องอยู่แล้วนะตอนนี่พี่น้องเป็นเต็มบานเป็นอาชีพมาถามคุณเลย ส่ะเเาจะเตะบาลนั่นแหละเตะไปเข้าพักคือเข่าสัมาพี่มาพี่ ไลสวังเสร็จ่อเสร็จกูี่ส่ายเก่อนจะดองให้ไปมีกอนเบิ้งมะไรจับปะใส่พี่น้องเบิ้งเบิ้งอีกรอบก่อนก่อนจะดองนะได้วะ เวนบ้านซังชาบอะไรกันนักซเนี่ยสองขึ้นมาขึน้นขดงดงแไลปพี่น้องนี่มามาไปไปกินกันกินบ้านกัน จนเดินไปจะเดิน <substit> ป <uting> ่าแล้วแต่ยืนไม่ได้เพื่อนยังถึกตะกี้ยังพี่น้องเลยจะเดินเนี่อยเป็นว่าตะกี้นี่มือใไงเดินเดินป่ายานยานนิดหน่อยอย่ามาละไปพี่น้องมาจะเดินดิกระดับต่อไปจะเตะลอยอีกวันหนึ่งพอเลยเมือเลยพี่น้องวิมันจะขึ้นลเต็ม ก่องมันจะหลบพี่น้องมาสูมาต่อม พี่น้องเราคลิปน้อมใจขอลาไปก่อนนะพี่น้องตอนนี้กำลังเคล้นไลน์และพี่น้องได้ในยูทูบได้บ่ได้พี่น้องอ่ะพี่น้องสวัสดีพี่น้องบ๊ายบายเจอกันหน้าเด้อพี่น้อง